ตัวอย่างสุมาลา
นี่มันก็ค่ำแล้วนะทุกคนต้องกลับบ้านกันหมดแล้วสิ
เหมือนมีคนตามหาเด็กเหรอ นะ อุ้ยเด็กฆ่าโดนฆ่าตาย
เด็กคนนั้นยังวนเวียนอยู่ที่นี่
ไม่รู้ว่า YouTube จะแบนป่าวว่าพูดอย่างเงี้ยเราพูดบ่อยแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เด็กคนไหน มาลา
สุมาลา สร้างจากเรื่องจริงเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะ
ไม่ช้า เจ้าจะให้กำเนิดลูก
มันสร้างจากเรื่องจริงอ่ะน่ากลัวนะ
ขึ้น
ตั้งชื่อให้ลูกๆว่าอะไรดีคะ
คนหนึ่งจะรูปงามอบอ้อมอารีด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขจากมนุษย์
อ๋อคือมหาเศรษฐีสองคนนะ
กุมาลา
ส่วนอีกคนนั้นจะอัปลักษณ์จิตใจต่ำช้าด้วยเลือดเนื้อเชื้อไขจากปีศาจ
โอ้ my gosh
สุมาลา
อีกคนนึงชื่อกุมาลาอีกคนนึงชื่อสุมาลา
เมื่อทำพิธีนี้ไปแล้วเจ้าก็จะมีพันธะกับนายของข้า
นายของท่านเป็นใคร
ปีศาจ
อ๋อไปสัญญากับปีศาจท่านผู้ชม โอ้ยลูกมันอัปลักษณ์อับอุ้ยพูดไม่ได้วะนะขอโทษขออภัยนะ
กุมาลา
โอ้ยทำไมมันแปลงเหมือนอย่างกับซอมบี้เลยวะ
ท่าน ใครๆก็ว่าอย่างนั้นเป็นบ้า
สุมาลา
หลอนเกินหลอนเกินเจอขนาดนี้ผมหลอนนะ
สุมาลา
กินไก่ด้วยว่ะ KFC เปล่า อู้
พ่อแม่เธอไม่เคยบอกได้ยังไง
เฮ้ย น่ากลัวว่ะท่านผู้ชม
พี่น้องฝาแฝดด้วย
เฮ้ย เฮ้ยถ้าอย่างนี้ผมกลัวนะเริ่มไม่ตลกแล้วหลังๆก็ไม่ตลกกันเลยอะ โอ้โห
สุมาลาไม่ได้ทำสุมาลาต่างหากล่ะ
อย่างเอาอะเรื่องเนี้ย โอ้แล้วเด็ก เรท
เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะคุณคนเดียว
18 บวกอะเรื่องเนี้ยดูทรงแล้วน่ะน่ากลัวด้วยอะ โอ้ เกี่ยวข้าวมาฆ่ากันเฉย น่ากลัวว่ะ แกก็โหดเกินเรื่องนี้อินโดโคตรทำถึงเลยว่าโหดจัดอะ สุมาลา
สุมาลา
เฮ้ย
มาเล่นกันเถอะ
19 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
สั้นๆ สั้นๆไม่พูดอะไรเยอะโคตรน่ากลัว สั้นๆสั้นๆคือจะหลอนไปปะวะ อินโดทำหนังหลอนมากเลยแล้วหลังแล้วพักหลังๆเนี่ย
19 ธันวาคม
โอ้ย19 ธันวาคม โหแล้วมันไปชนกี่เรื่องวะชนมูฟาซ่าอีกเนาะไม่รู้ว่าเรื่องนี้คงจะแบบน่ากลัวเหมือนกันนะดูจากกระแสคนก็น่าจะชอบนะเรื่องนี้ผมชอบแล้วคุณอยากดูนะ โอ้ยแต่ค่อนข้างได้18บวกอินโดเนี่ยชอบทำหนัง18บวกตลอดเลยเดี๋ยวนี้ พักเนี้ยสมัยนะชอบทำแต่หนังคนโหดกันนะไม่ว่า แบบเราเคยเจอโหดมากๆไปนะเราก็เคยเจอมาแล้วเรื่องนี้ก็คงจะโหดอ่ะสมัยนี้ทำหนังโหดเยอะมากนะต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นยุคสมัยมันเปลี่ยนอ่ะนะครับก็โอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ